สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้าน คลิปนี้ผมมา รีวิวโค้ชคนนี้ครับ ซีดานครับ Management Skill อยู่ที่ 900 มาด้วยแผน 4-3-3 ตามสไตล์แผนเกมบุกของเรอัลมาดริดนะฮะ มาดูแท็กติกกันบ้างครับ แท็กติกผมจะอธิบายง่ายๆครับ เน้นการครอบครองเกมขึ้นเกมจ่ายบอลสั้นๆ และการโจมตีจะเป็นจากแดนข้าง ผู้เล่นมีอิสระในการยืนตำแหน่งครับ และการเล่นเกมรับกองหลังจะขึ้นไปบีบกองหน้าเขาอย่างรวดเร็วนะฮะ ขึ้นไปสูงเลย แล้วก็การกดดันของกองหลังก็จะกดดันจากด้านข้างๆมาเลยนะครับ ส่วนการ pressing จะเป็นแบบ aggressive โค้ชคนนี้เป็นยังไง เดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปครับ มาเริ่มกันเลยครับ นี่ครับซีดานมาด้วยแผน 4-3-3 ครับ มี DMF 1 คนนะครับ ในที่นี้ผมใช้คาราสโก้นะ
Has
ฮะ
a special place on this most idyllic of days.
มีคาราส โก้ ถ้ามีผู้ เล่นของมาดริดก็ลอง
Fixture ahead of us which we've all been looking forward for, so the scene could not be more beautiful.
เอามาเล่นกันดูนะครับ จะเข้ากับโค้ชได้ดี มากๆครับ
The pitch looks terrific.
เนี่ยเป็นแผนที่
The players are ready to get started.
บุกดีมากๆอีกแผนหนึ่งเลยครับนี่ครับมาถึงก็ได้ประตูเลยครับ
Lewandowski!
ในที่นี้ผม
Well,
อัดให้ ดูทั้งหมด2 เกมนะครับ
here we are, early.
เพื่อนๆก็ลองสังเกตดูครับว่ากองหลังเรายืนแล้วเข้าบอลประมาณไหนนะฮะ เนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ
Jordi Alba.
จอห์นนี่อัลบาฟ ได้บอลแล้วจะเปิดไม่ถึงโรนัลโดครับ เลวานดอฟสกี้
And he's there to cut it out.
เนี่ยคุกคิกคุกคิกแล้วตัดบอลดีด้วยครับ กองหน้าเราช่วยไล่บอลได้ดีแล้วแย่งบอลคืนมาได้แบบนี้บ่อยๆเลยฮะ เนี่ยกองกลางขึ้นมาเติม ขึ้นมาโยนบอลให้กองหน้าครับ ค่อนข้างดีครับ ส่วนเกมรับเนี่ยฮะ
Slightly better ball would have led timely intervention.
ฮากิ มิด ดูครับกองหลังเรา วิ่งลงมาช่วยกันได้ดีมากๆครับ แผน 4-3-3 ก็จะเป็นคล้ายๆสไตล์นี้เกือบทุกแผนนะฮะ
Alba battles to win it back.
ก็จะ บุกได้ดีครับ
Referee's had a look.
มีข้อดีคือการบุก
He's blown his whistle nil at the break.
โจมตีคู่ ต่อสู้ได้ดีมากๆครับ ข้อเสียก็คือการตั้งรับอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ต้องเลือก DMF ดีๆ เก่งๆสักคนหนึ่งฮะ ใครมีบูสเกตหรือ ตัวที่ดีตั้งรับดีๆก็เอามาฮะ เนี่ยเกมแรกอีกฝั่งหนึ่งออกไปครับ ผมก็เลยชนะมาฮะ มาดูเกมที่2ครับ เจอผู้เล่นแบบนี้ฮะ แล้วทีมเราก็ประมาณนี้ครับผม
Here, picturesque, idyllic.
เนี่ย
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has
เทคนิคจะ เป็นการจ่ายบอลสั้นๆครับ เนี่ย จ่ายบอลสั้นได้ดีมากๆครับทำชิ่งทำจังหวะขึ้นไปได้ดี
added to a really jovial, happy mood in the stands,
มากๆด้วยฮะ
Peter, he gets to the byline in the blink of an eye, and from there his crosses are
เนี่ยฮะแล้ว กองกลางเรา ตัดบอลดีมากครับ แล้ว
pinpoint and very hard to
สามารถขึ้นบอลจากแดนข้างได้เป็นอย่างดีด้วยนะฮะ
Shot a goal!
แต่ในที่นี้ผมส่วนมากจะให้กองหน้าบังแล้วยิงฮะ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับ
Just so And I think it's just top, top play.
เนี่ยจังหวะขึ้นนำ 1-0 แล้วครับลองดูครับเนี่ย คาราสโกตัดบอลได้ดีมากๆด้วยฮะ
Well, that is certain. Casemiro attempts to play it through.
โยนบอลมากองหลังเราก็ เคลียร์ได้ครับเข้าบอลก็เป็นแบบ aggressive ครับดุดันอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัว
Hakimi gets into the right position to intercept. Has a go!
โอ้โหลูกนี้ปั่นอย่าง สวยครับแต่ไม่เข้า
Spotted the run and played him through.
กองหลัง เราเข้าบอลหนักๆน่วงๆอยู่แล้วครับด้วยแท็กติกของโค้ชซีดานเป็น
Question, that's a foul. Hoists it forward.
โค้ชที่คุมเรอัล มาดริดได้แชมป์ยูฟ่า
It's the through ball.
3 สมัยติดกันนะฮะไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับ
Has a pop! Hot knife through butter.
นี่ฮะใช้แผนนี้ได้ยูฟ่า
They have done it again. The defenders for that because they never.
3 สมัย มาแล้วฮะ
Second goal has given them so much more command and confidence.
เนี่ย ตัดบอลแล้วโอ้โหเคลียร์ไม่ขาดแล้วโดนเลยครับหนึ่ง
Chance!
โดนตีตื้นมาเป็น 2-1 ครับ
He has done it! All his own doing. Well, none of us were exactly.
ใช้แผนนี้ไม่ต้อง กลัวว่าจะบุกยิงคืนไม่ได้ครับไม่ต้องกลัวเลยฮะ
That has changed the whole complexion of this one. They have the momentum now.
บุกทั้งเกมแน่นอนนะใครชอบเล่นเกมบุกก็จัดไปครับ
It's Lewandowski.
นี่ฮะถึงคูลูเซฟกี้แม่ไม่ถึงครับลูกนี้โมดริชได้บอลแล้วจบครึ่งแรกไป
We hit half crucial.
ด้วย
So it's going to be interesting to see how the teams straight back.
สกอร์นี้ ครับ มาดูครึ่งหลังกันบ้างครับโรนัลโดได้บอลแล้วเอ็มบัปเป้ครับ
Cristiano Ronaldo. Mbappe. Mbappe
ออกมาด้าน ข้างเลยไหมฮะ
spreads it towards the left.
ออกมาด้านข้างได้ดีด้วยครับแล้วจ่ายให้อันบาแล้วอันบาโยนเข้าไปด้านในคูลูเซฟกี้ยิงจอโอ้โหเซฟได้แล้วซ้ำไม่ได้เข้าครับลูกนี้โอ้โห
Jordi Alba. Whipped in. Has a hit! And it's Messi. Casemiro gets his foot in there.
นี่ฮะ ตามแท็กติกโค้ชเลยครับ
Casemiro goes up and over.
บอลจากด้านข้างเลยฮะอันตรายที่สุดครับด้านข้างแล้วตบเข้าไปเอ็มบัปเป้ยิงแบบไม่
Goes for goal! Sticks it away!
ยากอะไรเลยครับลูกนี้ยิงจ่อๆครับยิงเบาๆ
And with that goal,
เล่นทาง ครับ
ball from back to front, and they really commit forward enough this team.
สวย มากครับ 3-1 ครับตอนนี้
It was all very well drilled.
เอาฮะมาเล่นกันต่อเลยครับ
Modric.
เนี่ยตัดบอลได้ครับข้างหลังเราเอาครับจ่ายพลาด แล้ว
And here's Cruyff.
โดนโตกลับแหมยังเอาอยู่ครับ
Scholes.
ซูเล่ครับยังเอาอยู่ เพื่อนๆอยากให้รีวิวโค้ชคนไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ
Iniesta.
และหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะ
He's in! Oh, shooting chance!
ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
To glance at goal. He's gone for it! Just a question of running down the clock now. And that's it. Well, whatever the